มาแล้วค่ะลอนมาม่าที่จริงใจขั้นตอนการดัดวอลลุ่มนะคะทำยังไงมาเริ่มกันเลยค่ะก่อนอื่นมาตัดผมตามความยาวที่ลูกค้าต้องการหรือตัดผมเสียออกให้ได้มากที่สุดนะคะเมื่อเราตัดผมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวกหมักทิ้งไว้ที่เตียงสระ สามถึงห้า นาทีนะคะจากนั้นก็ล้างให้สะอาดเลยทำการลงน้ำยาได้เลยค่ะนี้นะคะผมแข็งแรงเราจะลงสูตรแอคต้านะคะสูตรทะลุสารเคลือบนะคะเพราะว่าลูกค้าอยากได้ลอนที่ชิดโคนนะคะอยากได้ลอนเด้งๆตั้งแต่โคนจรดปลายเลยนะคะปลายผมลูกค้าผ่านการยืดและทำสีมาเราจะเว้นไว้ก่อนนะคะลงสูตรแอคต้านะคะประมาณสิบนาทีเมื่อความยืดหยุ่นที่โคนผมได้แล้วเราก็จะมาลงน้ำยาที่ปลายผมกันปลายผมลูกค้านะคะลงน้ำยาสูตรอ่อนแอถุงสีชมพูนะคะก่อนลงน้ำยานะคะใส่โมเดิร์นเพก
เคส ค่ะ
เอ นะคะฉีดไปที่ปลายผมก่อนจากนั้นก็ลงน้ำยาฉ่ำๆชุ่มๆกันเลยค่ะทิ้งเวลาต่อไว้ประมาณอีก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะเมื่อลงน้ำยาครบเวลานะคะทำการเช็คความยืดหยุ่นของผมได้เลยค่ะเมื่อผมเริ่มยืดหยุ่นแล้วนะคะเราก็ทำการนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบบำรุงเชื่อมปะทะแกนผมทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเมนซี่ล้างผมให้สะอาดทำการเป่าให้แห้งได้เลยค่ะเป่าอย่าลืมใส่ตัวบำรุงป้องกันความร้อนด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นทรีทเมนต์ผมเสียป้องกันความร้อนนะคะใส่ทรีทเมนต์แล้วไม่ต้องล้างออกนะคะสามารถเป่าได้เลยค่ะ
ก่อน ลอนมาม่า
ลอนฮิปปี้เพิ่มลอนเมอร์เมดเราไม่ต้องเป่าแห้งนะคะทุกคนใส่ตัวบำรุงแล้วม้วนลอนได้เลยค่ะก่อนม้วนลอนอย่าลืมใส่กระดาษป้องกันความร้อนด้วยนะคะเคสนี้นะคะใช้แกนอยู่ที่เบอร์สิบหก สิบแปดแล้วก็ยี่สิบค่ะใส่ตัวบำรุงนะคะสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนของ เอ็น ดับเบิลยู ทรีทเมนต์ผมเสียนะคะขวดสีดำนะคะหวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงานะคะการดัดวอลลุ่มนะคะลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างนะคะลอนจะเด้งไม่เด้งอยู่ที่การลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นนะคะถ้าใครอยากดัดทรงฮิปปี้นะคะมาตาลาดาเมอร์เมดพศจีนนะคะที่ได้อยากได้ลอนชิดหนังศีรษะแนะนำสูตรแอคต้าเลยนะคะการม้วนลอนก็ง่ายค่ะหวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงานะคะเคสนี้จะม้วนแบบ twist เพราะลูกค้าอยากได้ลอนที่ชิดหนังศีรษะมีความ เด้งตั้งแต่โคนจรดปลายเลยนะคะคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์นะคะสามารถนะคะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ที่กิ๊กเลยนะคะหลังซื้อผลิตภัณฑ์ก็สามารถนะคะสอบถามได้ตลอดนะคะมีเทคนิคมีวิธีการทำให้ไม่เข้าใจสอบถามได้เลยนะคะหรืออยากมาเรียนกิ๊กเปิดคลาส
เพื่อนช่าง
วี ไอ พี นะคะสอนดัดวอลลุ่มตัวต่อตัวผู้เรียนเป็นผู้ลงมือทำเองทุกขั้นตอนนะคะมาเรียนได้ที่จังหวัดชัยภูมิถ้าใครไม่สะดวกมาเรียนที่จังหวัดชัยภูมิกิ๊กยินดีไปสอนให้ถึงที่ร้านเลยค่ะไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ยินดีไปสอนให้ถึงที่ร้านเลยนะคะส่วนลูกค้าท่านไหนอยากมาใช้บริการที่ร้านนะคะร้านกิ๊กตั้งอยู่ที่บ้านวังวัดตำบลกุดน้ำใสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะทุกคนอยู่ไกลนิดนึงนะคะทุกคนใครนะคะเดินทางมาที่ชัยภูมิก็ยินดีต้อนรับเคสนี้ใช้ไฟนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ
ส่วน
องศา ห้า นาที เดินไฟ สาม รอบนะคะ เคสนี้ก็อยากให้ได้ลอนที่นุ่มและเงานะคะ ก็เดินเดินไฟจนแห้งเลยนะคะ การม้วนลอนชิดหนังศีรษะแบบนี้นะคะ มีความร้อนแน่นอนค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ไดร์ลมเย็นเป่าช่วยลูกค้านะคะ เมื่อเดินไฟจนลอนแห้งสนิทแล้วก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้ค่ะ หลังถอดแกนออกนะคะ จะได้ลอนแบบนี้ลูกค้าอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เดี๋ยวลงน้ำยาโกกลอนคายหายไปหมดเลยค่ะทุกคน เมื่อเรานะคะพักแกนให้เย็นสนิทแล้วเราก็ลงน้ำยาโกก เคสนี้กี้ใช้โกกน้ำนะคะ ฉีดไปให้ทั่วเลยค่ะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อลงน้ำยาโกกครบเวลานะคะ ก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวก บำรุงด้วยสปาเคราตินของสามบวกนะคะ จากนั้นนะคะก็ล้างผมให้สะอาดแล้วทำการเป่าให้แห้งได้เลยค่ะ ก่อนเป่านะคะเราจะใส่นะคะ ตัวบำรุงนะคะ สเปรย์ทรีทเมนต์นะคะสำหรับผมเสีย สเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนของ เอ็น ดับเบิลยู นะคะ แล้วก็ Argan Oil จับร้อนของ เอ็น ดับเบิลยู นะคะ
เทคนิค
การเป่านะคะ ให้ลูกค้านอนที่เก้าอี้แบบนี้เลยค่ะ เราใช้วิธีการส่องลอนนะคะ ส่องลอนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผมจะแห้งสนิทเลยค่ะ ถ้าลูกค้าไม่มีที่ส่องลอนนะคะ สามารถนะคะ ปล่อยให้ผมแห้งเองได้เลยค่ะ ใส่ตัวบำรุงแล้วปล่อยให้ผมแห้งเองโดยธรรมชาติได้เลยนะคะ อันนี้ก็แห้งแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้ลอนประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกค่ะ สวยน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณลูกค้าประจำมากเลยนะคะ